แต่ละอายจะว่ามันบ่คล่องเก่าคือกันที่ว่าผู้เขาลงกันเห็นเขาอันสารนั่นกำตอกมาวานจากลงไปเราไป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 ป้าตัวโบราณคล่องเลยเว้ย
อืมเขาอาชีพ
ไปตัดไม้อยู่กอพูด อู้ มันไม่เหี้ยโอ้ยพาจึงจากจึงจากเลย
เอฟซี
โศกท้องมันปึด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 ไปเลย
อืม
โศกขอมันอะไรข้างในเนี่ยปึดปึดปึดไปมันก็ได้ก็ได้มันไหม้นั่นไหม้เนื้ออ่อน อันนี้กันตอกเจ้าโบได้ขนาดนั้นก็ไปคนละที่เลย แต่หัน มันนั่นน่ะ จักมันเป็นยังไงมันบ่อยากคัก
เบิ่งครับ เอฟ ซี วิธีการสงสัยเพิ่นสิจีกเอาเด้อบาดนี่
<laughs> อ้าวของจังมันมาจีบนะ
อืมเพิ่นสิจีกเอาเด้อ
<laughs> ลาวมันโค้งเลย
เพิ่นสิจีกเอาได้อ เอฟ ซี เอ้ยบาดเพิ่นว่ามันจังสิ ลายมันจังสิเคนั่น นั่นนั่นนั่น
เสเลยสู
<laughs> สิซื่ออยู่บ่ล่ะ เอฟ ซี เบิ่งดู นั่น คันเฮาจีกนี่ เสียวเพิ่นเขาเฮ็ดบ่เสียวเด้อครับ นี่ ว้าเถอะแจ๋ว
มันหลายขั้นตอนเลย หมดเลย ซ่าแล้วมันนี่แหละมันหลายขั้นตอนมันไม่พังนั่นโอ้ย มันนะ
มือใหม่ยังมาเอาอีกเลย
นี่
บอกว่าถ่ายภาพตัดต่อสิดอกนี่เลย
ไป โอเค คือหลายใช่ไหมยำยางอยู่นี่
แมนแมนแมนนี่แมนเอาละ ผมไม่ได้แมนให้ผู้ใดเลยบอกเอาไปขายอีก
แม่นให้ดีกว่า
ถ้าอยากก็มาแมนกินรู้ได้เอาแม่มวนเอา
นี่ เอฟ ซี เป็นรูปร่างแล้วเป็นรูปร่างแล้ว อันหนึ่งนี่สิใช้เวลาสานอยู่จักชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าเราตอกเรายางเรียบร้อยนี่บ่บ่โดนแม่นบ่
บ่
แต่อันนี้ทั้งเราทั้งเฮ็ด
ชั่วโมงชั่วโมงเดียวนี่ก็แล้วมั้ง
อืม แต่ว่าอันนี้มันทั้งเราตอกทั้งหยังมันก็เลยอยากซ่าในจังหน่อยเนาะ
โอ้ย มันขาดความพร้อม เฮาบ่ได้อันเราตอบให้พ่อ
อือหือ นี่ ประสบการณ์จักปีแล้วนี่ช่าง
อยู่ บ่แม่นมันสาวปีแล้วบ่
ประสบการณ์ยี่สิบปีรับตาเฮ็ดก็ได้เนาะ
บ่ว่า <laughs> บ่ปานนั้นเนาะ
<laughs> เออ นี่นะครับเป็นความชำนาญใน เอฟ ซี บางที่เขาก็ต้องคัดไว้บันซั่นมันสิบ่อยู่ได้เทคนิคอืม
ไม้อันนี้มันบ่คือไม้พางไม้นั่นเขา
เออทำไมพางมันมันอ่อนเนาะ กะสานลายคัดธรรมดาปกตินี่ล่ะวะ
อืม แม่น
อืมแต่ก็ตามันเขาต้องจัดเด้อ เอฟ ซี เด้อเขาจะได้งามต้องจัดตาไปด้วย อ่านี่ <sighs> เฮ็ดบ่ยากปานใดดอกยากนำจักตอกเด้อครับ เอฟ ซี เด้อ อืม สานลายขัดเป็นลายพื้นๆ ขึ้นลงขึ้นลงธรรมดา ฮะ นี่
พอได้ค่ากาแฟอยู่
เพราะว่าได้ค่ากาแฟ มันเป็นภูมิปัญญามันเป็นภูมิปัญญานะครับอันนี้
โอ้ ไทยสมแววบ่คุยกันนะตัวละ
อืมพอได้ค่ากาแฟ
พอได้ค่ากาแฟอยู่
อืม
ไปขออันบ้านเลขที่มันคือยากแท้
มันบ่ยากมันพบพ่อ อ่ะมาต่อกันบาทนี้ เอฟ ซี มาเบิ่งผลสารสุ่ม ในการ เราต่อได้ซ้ำแล้วอืมโอ้มีแต่ติ๋วด้วยนี่เนาะ
คือเข้า
ไปต้องการของขลัง มาหาพะโลดเด้อครับเด้อ
บ่แพงของขลังเลย
บ่แพงบันไดของขลังรุ่นนี้นะ <laughs>
บ่คือสมเด็จวัดระฆัง
เออ งามปานหยัง สุ่มขัง ไก่ขังกาได้เบิด
ได้เบิด คันไผบ่มีแนวขังก็
ทางคน
<coughs> ซื้อไปกลัวไว้ซื้อก็ได้
อืมใส่ขยะก็ได้เด้
คือเป็นการอุดหนุนกัน
อืมใส่อันเฮาเป็นเขาเรียกว่าคัดแยกขยะนะใส่ขวดใส่หยังก็ได้การ
ไปได้ได้ได้ มีคนมาเขามาซื้อนำข่อยกันเลย
เอาไปเฮ็ดอันนี้แล้วมันบอก
เออ
ทิ่มขวดทิ่มหยังไว้มัน สบาย
หาเอาอย่างมา <coughs> มาถิ่มอัดหัวอันนี้มันไว้กระดาษแผ่นเช่นกระดาษลังแผ่นหนึ่งมาถิ่มปบลงหาเขาสะเทขวดขึ้นลงอะไรนั่นเลย
อืม อืม การน่ะ ไม้ขัดมันนี่ก็ใช้ได้ตลอดตลอดเวลาเราต่อตอกเนาะ
อืม
อืม การล่ะ
เด้ ตอนนั้นละมันนั่นอยู่นี่นะเจ้าตอนที่ก็ว่าจะเฝ้า
อืม
จะเฝ้าคืนว่าอีไล่เด้อ <laughs> มันบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเด้อ
เออ
นี่มันเริ่มขึ้นแล้วนี่
เฮ็ดไปนำจัดไปนำ เอฟ ซี จะได้ตาน้อยตาถี่ตาห่างตาบ่ห่างนะ
ตอกตอกคดๆเข็ดๆเด้อแต่ต้องดัดต้องหยังใส่
อืม
ต้องจับ
ถ้าอยากให้ดีสานแล้วไป อูบเนาะ
เออ
ไปเขาเรียกว่าเป็นลมควัน
ที่ฝอยนั่นแหละ
ลม ถ้าบ่สั้นก็เอาไปห่อยไว้ในหม้องหนึ่งเขาเนาะ จัดการ
มีสถานที่กว้างพอ ไม่รับนี่จะได้สรุปว่าคักเลย
คักบ่พอดี
มอดบ่ตอมเลย
ตัวนี้นะพอดีแม่นบ่
ไม่พอดีเหนียว บางลำนี่โอ้ย มอดโฮเซล <laughs> บ่
อันนี้บ่มี พอดีไม่สองปีบ่
หรือว่าตัดถึงยามบ่เหรอ
สองปีบ่
สามสองปีปลายถึงบ่
สองปีปลายนะครับการเลือกไม้ก็
สาม
มีส่วน
ไม่เออ อายุไม่สามปีนี่เหมาะเลยแก่การจักสาน
อืม เกินหันไปก็อยากเกินไปเนาะ
มันกรอบมันกรอบมันเปาะมันกรอบ มันจะหักตกแตกมันคือ มันกรอบแล้วมันก็ได้ บ่เหนียว
อืม
เด็กเบิดนั่นความเหนียว
เอาจริงๆนี่มือหนึ่งนี่ถ้ามันตั้งใจได้บ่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 น่าตัดไม้นี่ได้บ่หลังหนึ่ง
บ่ได้เลย
บ่ได้
มันงั้น ทั้งจักทั้งเหลานี่มันเหลายากน้ำจักน้ำเหลานี่แหละ
อืม
คันนั้นสานอย่างเดียวก็บ่ว่าได้อยู่ดอก
เออมัน
มือละสองหลังสามหลังก็ได้ สานอย่างเดียวได้คันว่าไม้ถึงตอกพร้อม
ครับ จักตอกได้ก็ซ้ำได้แล้วเนาะ
เออ
ไล่คัดว่านั่นแหม
และคัดคัดไปซื้อแค่บังคับว่าจัดเอาความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะซื้อ
อืม อืม มันแล้วมันจะคือเขาดึงเขาอีกบ่มันจะตรงมาแล้วนะ
หืม
เขาตรงบอกมันจะซื้อจึกลงซักจึกลง
ดัดไปนั่นนี่แหละนี่มันก็เริ่มเข้าเริ่มไปเริ่มไป
เออ มันเข่าเองมันบอก
เออ
เออ
บังคับเอาแน่แน่นี่ คือไม่มันป้องมันขด บังคับเขา
อืม
จัดนั่นแหละบังคับจัด กินข้าวเช้ากับหยัง
ป่นปลาทูครับ
หัว
บ่ดีได้หมากดินไม้เมื่อกลับ
เออ
ได้การเลยยังวะ ป่นปลาทู
ย้อนมากระทินอ่อนครับพร้อมแห้งคัก
มะเขือถ้าไปสนั่นในการอยู่
หัว
เนี่ยกินเนี่ย
นี่คือ ขวดตูนนะ
บ่มี
ตัวละสองร้อยก็สิซื้อมาคันมีผู้มาขายดีปะ
หัวตูนมกบางเนาะหัวตูนมกบางในการแหน่
ขอแต่เป็นตูนได้ บ้างนะพอได้กินอยู่คัน แต่ว่าจะบ่ได้กินมานี่มันเหิงหลายๆปีแล้วตูน
อืม
อยากกินตูนแห้ง
บ่มีนะ
ทั้งผู้ดิบ่ได้ขึ้นไป
คอยไปหาเฮ็ดอยู่ภูบางนั้นบางนี้บ่ได้เห็นพ่อขวยเด้อ
โอ้โห ดับคักเนาะ
ดับคัก
ดับคักย้อนว่าอันราคามันเป็นราคา
บ่จักมันดับอยู่ในภูเขาก็
โอ้มันแพงหามาได้เฮ้ยวะสองร้อยก็สิซื้อเพราะว่า
อืมเอาเลยเนาะแม่น
หาได้คน
ใส่เบ็ดได้เขา
เบ็ดตูนอ่ะ
เบ็ดตูนได้
เออ
มัดใส่ไม้ไว้จักสี่ห้าใบแล้วแหย่ไว้ในหู
ไปทางหน้าก็ค่าขึ้นหลังก็ค่า
คือหลังบ่ได้แหละเดี๋ยวไปทางหน้ามันออกมันออกขวย เรียบร้อย
แต่เก่าใส่อัน
ลวงเนาะ
ใส่รวงใส่เห็ดแห้วอันเพื่อยานาง
ก็คลาสสิกดีได้เนาะนั่นก็ได้เนาะ
เออภูมิปัญญา โบราณ เพื่อยานาง
มันก็มันก็ดับได้มันก็ได้มันบ่ได้ก็เอาจนได้เนาะ
เออ ความอยากได้ของคน
มันยังสิสู่คน อันนี้ละยักนะ
ตัวจริงเนาะ
<laughs> ตัวจริง
อยากโดนฟันเฮ้ย เรียกว่าอันมีคนอยากได้วะ ตาเอ้ย อันติดต่ออันซื้อไว้ให้ผมในเด้อจังอันสองหน่วย
เออ
ก็ได้เลย
ได้แหละ
ได้ผลประโยชน์ทั้งอันคอยพร้อมเนาะ
แม่
เจ้าก็มาว่าไอ้รถสารให้อันคนนี้
เดี๋ยว
เขาจะได้นะเขาเห็นว่าก้อย
ครับ
เขาว่าคัก
ไม้ไผ่บ้านอย่างดี
<laughs> ไม้ไผ่ติวไม้ไผ่อย่างดี
ติวไม้ไผ่อย่างดีนะครับ เอฟ ซี นี่ของเพิ่นนี่รับประกันยันลูกบวช
<laughs>
บ่มีเพ
เบ้า
<laughs> เอาเฮ็ดได้ซะ
เพลงกัน
ทืบลงไป
มันก็มีอายุไขของมันนั่นล่ะ
ยังว่ารับประกันยันลูกบวชลูกบวชพูดมันถึงเพนั่นเออเจ้า ภูมิปัญญา บ้านเฮาอาศัยไม้น้ำปลาน้ำดงมาสาน
อาจารย์คอยนะ คนแรกนะตะอิด
เนี่ย
คนคนที่สองอ่ะอาจารย์อุ้มเนี่ยอาจารย์คอยนะ
จานที่นี่บ่ครับ
เออ
โอ้
อาจารย์อุ้มนะเราสานสุ่มงามเลยตอกเราเสียอ่อน บางกว่านี้อ่อนกว่านี้ตอก
ครับ แต่ว่าเพิ่นนั่นอันตามมาก็อันนั้นก็จะบ่เป็นเนาะของเราเนาะ
เป็นเราเฮ็ดอยู่
อืม
คันเจ้าจากนั้นน่ะไปสั่งเด้อก็จะได้ทรงนั้นเอ้าลูกอุ้มมันเด้
อยู่ซิแหละ ไส
ข้างเฮือนนั่น ข้างเฮือนไอ้จ้อยเด้ นะหันน่ะ
จอยได
จ้อยดำจ้อยมุกจ้อยแต่จ้อยไอ้ซิวดิ เราก็ให้มันให้กันเนาะ
เออ สนใจกันแล้วเรา
มา
อันนี้น่ะพอแล้ว
ยัง
ฮะ
มันบ่พอแล้วตอกบ่พอมันได้ ยักตอกใส่อีก
นี่
มันบ่ทันเต็มเลย
โอ้หักไป เอฟ ซี เอ้ยเรียบร้อย นี่ พอดี บ่กว้างบ่นั่นก็พอดีครับพอดีสำบ่ได้สูงเกินไปของ ผู้อื่นอาจสิสูงเนาะครับแล้วแต่สั่งแล้วแต่มัก มักสูงแล้วก็เฮ็ดสูงมักต่ำก็เฮ็ดต่ำ เฮ็ดให้ได้ ก็ เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับช่างอ้วนดอนสวรรค์สานสุ่ม เคล็ดลับเทคนิคผมบอกไปแล้วนะครับในคลิปนะครับเคล็ดลับมาตั้งแต่การเลือกไม้หรือว่าการสานแบบใดเนาะครับเนาะกะอันใดดีก็เอาไป adapt ใส่เอาอันใดบ่ถือใจ เอฟ ซี ก็ ปล่อยผ่านนะครับเนาะสำหรับคลิปการอันนี้ก็บ่มีถือบ่มีผิดนะครับแต่สำหรับผมก็ ถือว่าในการเลือกไม้นะครับในการสานนี่ก็ถือว่าถือใจนะครับไม้เฮานี่ถ้าได้ไม่ดีมันก็อายุการใช้งานก็จะสูงขึ้นนะครับคุ้มค่าในการที่ว่าเฮาไปซื้อของมาใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้า สิเป็นสร้างในสานแบบนี้ก็ใครติดตามรับชมนะครับเนาะและจังไปเลือกเอามาใส่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ